ได้สรงน้ำในวันนี้นะครับคือพระเพชรมิ่งเมืองพระพุทธรูปเก่าแก่คู่เมืองเชียงรายนะครับอายุราว700 ปีโดยสังเขปนะครับหล่อด้วยทองสำริดโบราณ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับราชรถศิลปะล้านนานะครับซึ่งเป็นราชรถศิลปะล้านนาที่เทศบาลนครเชียงรายได้จัดสร้างขึ้นจะเคลื่อนเข้าสู่ มณฑลพิธีนะครับเพื่อจะได้เข้าสู่การประกอบพิธีสรงน้ำพระเนื่องในวันสงกรานต์ครับ
ราชรถศิลปะลำปางนะคะ ซึ่งช่างผู้ออกแบบเป็นสว่างโชติวัฒน์วรศิลปะสุวรรณ มีการนำลักษณะทางสถาปัตยกรรมของซุ้มประตูโค้งของวัดพระธาตุลำปางหลวงที่เป็นเจดีย์ทรงกลมนะคะ ทรงระฆังคว่ำมาเป็นจุดเด่นของราชรถพร้อมกับประดับลวดลาย ดอกไม้ติดกระจกสีโดยรวบรวมศิลปะวัตถุที่หาชมได้ยากค่ะ
เป็นราชรถที่สวยสดงดงามนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับจะได้ อัญเชิญนะครับพระเพชรมิ่งเมืองนะครับได้ประดิษฐานนะครับณ จุดนะครับส่งน้ำนะครับเพื่อให้ทางท่านประธานพิธีและหัวหน้าส่วนราชการได้ส่งน้ำซึ่งผมจะในขออนุญาตได้อ่านรายนามหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นตัวแทนนะครับในการส่งน้ำ
ค่ะ
พระพุทธรูปเก่าแก่นะครับต้องนำเรียนทุกท่านนะครับถือว่าเป็นความมงคล
ค่ะ
ต่อชีวิตเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งในโอกาสนี้นะครับกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรบุญยลักษณ์ได้ส่งน้ำพระเพชรมิ่งเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ครับ
ลำดับต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านบัญชาชาวบุรีค่ะ
นะครับ ขออนุญาตได้ประกาศเป็นลำดับไปเลยนะครับลำดับถัดไปนะครับขออนุญาตได้เรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านวราดิศร อ่อนนุชครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านวันชัยจงสุธนามณีค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงรายท่านธีรพัฒน์อินใจครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงเชียงรายท่านพกากรองสิงห์ทองสุขค่ะ
ลำดับถัดไปนะครับกับผมขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีชินวิทย์วิชัยธนพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะกราบเรียนเชิญรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 พันเอกกิติพลไทยฮีรันค่ะ
และขอเรียนเชิญนะครับคุณโชติดารยนต์นายกสมาคมสื่อมวลชนและนักประชาสัมพันธ์ จังหวัดเชียงรายครับ นะครับซึ่ง นะครับหลังจากที่ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เป็นตัวแทนนะครับของแขกผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับได้ส่งน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะเป็นการอัญเชิญนะครับพระเพชรมิ่งเมืองนะครับประดิษฐานบนราชรถศิลปะ ล้านนานะครับ ขอบคุณนะครับซึ่งในลำดับนี้นะครับกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรบุญยลักษณ์และท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงรายท่านวันชัยจงสุทธนามณีได้อัญเชิญพระเพชรมิ่งเมืองประดิษฐานบนราชรถศิลปะล้านนาครับขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
นะครับและขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้ถวายนะครับผ่านพุ่มดอกบัวนะครับเพื่อเป็นการสักการะพระเพชรมิ่งเมืองนะครับ
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
นะครับ จากนี้นะครับ
ค่ะ
ขบวน นะครับพระเพชรมิ่งเมืองนะครับจะได้เคลื่อนผ่านมณฑลพิธีนะครับเพื่อให้ขบวนของพญามังรายมหาราชเข้าสู่มณฑลพิธีนะครับซึ่ง ลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการส่งน้ำพญามังรายมหาราชนะครับพระผู้ทรงสร้างเมืองเชียงรายนะครับ
ค่ะซึ่งพระบรมรูปพญามังรายมหาราชได้หล่อขึ้นเป็นอนุสรณ์ในคราวสมโภชเมืองเชียงรายครบ 760 ปี
นะครับเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมนะครับพุทธศักราช 2564 ณ เวียงคุ้มพระเจ้ามังรายอำเภอพญามังรายเมงรายนะครับ
ค่ะซึ่งพระบรมรูปพญามังรายมหาราชเป็นปางประทับนะคะยืนฉลองพระองค์ทรงถือพระแสงดาบแบบกษัตริย์ล้านนาโบราณปัจจุบันอัญเชิญประดิษฐานไว้ชั่วคราวที่วัดมิ่งเมืองของเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับและในโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับได้ส่งน้ำนะครับองค์พญามังรายมหาราชและถวายพวงมาลัยดอกไม้นะครับที่พระแสงดาบองค์พญามังรายนะครับ นะครับซึ่งขบวนแห่พระเพชรมิ่งเมืองและพญามังรายจะนำไปให้พี่น้องประชาชนได้สักการะนะครับได้ส่งน้ำที่บริเวณสวนตุงและโคม นครเชียงรายนะครับ และตอนนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเชียงรายที่ซุ้มประตูป่านะครับ
ค่ะซึ่งเราจะมีการเริ่มนะคะในส่วนของขบวนจากสี่แยกสุริวงศ์นะคะไปตามถนนธนาลัยไปสิ้นสุดจนถึงหน้าสวนตุงและโคมนครเชียงรายนะคะ ค่ะซึ่งตอนนี้
นะครับ
ค่ะเราจะเริ่มขบวนในการที่จะออกรับบิณฑบาตนะคะข้าวสารอาหารแห้งเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันตักบาตรนะคะ
นะครับ และในโอกาสนี้นะครับผมขอกราบนมัสการนะครับท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายนะครับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์นะครับพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์นะครับได้โปรดเมตตานะครับออกรับบิณฑบาตตามเส้นทางที่ได้กำหนดไว้นะครับขบวนนะครับของเรานะครับจะไปสิ้นสุดที่นะครับ สวนตุงและโคมนครเชียงรายนะครับซึ่งทาง เทศบาลนครเชียงรายจะได้ตั้งสถาน นะครับ
ค่ะ
พระเพชรมิ่งเมืองนะครับและพญามังรายมหาราชนะครับให้พี่น้องประชาชนได้สรงน้ำเป็นหัวข้อที่หนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของวันนี้นะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าในส่วนของการจัดงานประเพณีปีใหม่เมืองจุลศักราช 1384 ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ
เริ่มขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อิ่มอกอิ่มใจนะครับในช่วง9
ค่ะ ค่ะ
นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับแล้วก็รับชมสงกรานต์ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับทั่วจังหวัดเชียงรายนะครับที่ลานลงย้อนยุค
ค่ะ
สวนวัดโป่งนครเชียงรายครับ
ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะในประกวดการแข่งขัน
ข้าวพื้นเมืองส้มตำลีลานะครับ
ผ้าพื้นเมือง ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการประกวดเทพีสงกรานต์นะคะซึ่งปีนี้
นะสวยเยอะดี
ท่านหัวหน้าชุมชนนะคะสี่เขตเชียงรายจะมีสาวงามทั้งหมดกี่ท่านและที่สำคัญนะคะในช่วงมีความสนุกสนานนะคะโดยทางเทศบาลนครเชียงรายท่านนายกใจเห็นนะคะ
ครับ ครับ
มอบความสนุกสนานต้นปีเลยค่ะกับศิลปินจังหวัดเชียงรายของเรานะคะศิลปินบัวบานม่วนขนาดนะคะ
ครับ ครับร่วมใจเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับสงกรานต์ปีนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับได้ฝากให้กับทุกท่านนะครับในเรื่องของมาตรการโควิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
-19 ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับใกล้กันแค่ไหนสวมหน้ากากอนามัยเข้าไว้นะครับรวมไปถึงการลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นะครับดื่มไม่ขับเมาไม่ขับนะครับ 11-17 เมษายนนี้
ค่ะและต่อกันด้วยไฟป่าหมอกควันนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่
รวมไปถึง ครับ
58 แล้วนะคะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายของเรามีความห่วงใยนะคะ 15 กุมภาพันธ์จนถึง 15 เมษายนนะคะที่ห้ามเผานะคะทุกประเภทเลยไม่ว่าจะขยะแบบไหนก็ตามทีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันในการที่จะรักษาเรื่องของคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงรายของเรานะคะ
นะครับ ครับ ครับ ครับก็ขอให้เป็นวันสงกรานต์ที่อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจครับถือว่าเป็น ประเพณีดีดีงามของทางล้านนาเราครับซึ่งวันนี้นะครับทางเทศบาลนครเชียงรายนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับทาง
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านภาสกรบุญลักษณ์นะครับท่านบัญชาชวนินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะ ท่านรองวราดิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
นะครับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเชียงรายท่านธีรพัฒน์อิ่มใจครับ
ค่ะท่านธารากรศรีทองสุขผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงเชียงรายค่ะ
พลตำรวจตรีชินวิทย์วิชัยธนพัฒน์ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายครับ
พันเอกกิติพงษ์ไพหิรันรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 37 ค่ะ
คุณโชติดาราโดนครับนายกสมาคมกีฬาโทรทัศน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะ